อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม พบกับรายการ Channel Mel ที วี นะครับ วันนี้ก็ไม่ใช่ MelKung Cast Gaming นะครับ วันนี้เรามาเป็น MelKung Guitarist กันนะครับ ถามก่อน Guitarist มันคืออะไร Guitarist นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ Guitarist นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แปลว่านักกีตาร์นะครับ นักกีตาร์นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นเพลง เออเพลงนี้ก็คือมันเป็นมันมันมันแบบว่ามันเป็นเพลงเก่านะครับ คือมันเป็นเพลงเก่านะครับ มันชื่อเพลงว่าโปรดส่งใครมารักฉันทีของ Instinct นะครับ Instinct นี่คืออะไร Instinct เป็นวงดนตรีนะครับ คือคือเขาเป็นวงดนตรีนะครับ คือสังเกตคือเขาดังมากครับ คือคือผมฟังแล้วอ่ะผมชอบเพลงนี้มากอ่ะ คือผมชอบเพลงนี้มากนะฮะ ต่อให้เพลงมันเก่าไปแล้วนะฮะ คือต่อให้เพลงมันเก่าไปแล้ว ผมก็เอามาเล่นนะครับ คือแบบว่ามันแบบผมชอบนะฮะ ก็เลยมาเล่นกันนะครับ คือ คือเพลงโปรดส่งใครมารักฉันที เตรียมตัวรับฟังได้เลยนะครับ คือเดี๋ยวก่อนนะ กีตาร์อยู่ไหนอ่ะ อ่ากีตาร์อยู่นี่นะครับ กีตาร์อยู่นี่นะครับ ถามก่อนทำไมผมไม่ใช้กีตาร์ไฟฟ้าแล้ว คือบอกตรงนะครับว่ากีตาร์ไฟฟ้าเก่านะครับ คือกีตาร์ไฟฟ้าผมอ่ะมันถูกเก็บไปแล้ว คือมันถูกเก็บอยู่ในกล่องบ้านผม ก็คือมันอยู่ในกล่องนะครับ ก็คือผมก็เลยเอากีตาร์คลาสสิกที่ได้มาใหม่เนี่ยมาเล่นแทนนะครับ ก็เสียงก็ สังเกตนะครับว่าเสียงก็ดีอยู่นะครับ ผมคิดว่าเสียงน่าจะดีอยู่นะครับ ก็เริ่มเลยครับ จะต้องเหงากันอีกนานไหม และต้องนั่งถอนใจอีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟังอยู่คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใคร ทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจ ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะ รู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงตอนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร โอ้ คอยปลอบตัวเองว่าต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้ง โอ้ กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง ก็ก็คือจบแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะฮะสังเกตนะครับว่าเร็วมากนะครับคือมันเป็นเพลงที่แบบว่าค่อนข้างเร็วนะครับถ้าไปฟังสูตรจริงนะครับคือฟังแบบเวอร์ชั่นจริงนะครับ คือแบบว่าผมอ่ะคือเล่นแบบให้ทุกคนฟังคือคือผมเห็นคนเอ่อแบบโปรโมทมาแล้วคือคือไม่ใช่โปรโมทหรอกคือมีคนเอ่อคอมเมนต์มานะครับคือมีคนคอมเมนต์มานะครับแต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์ใน YouTube นะครับคือมีคนคอมเมนต์มาว่าให้ผมทำนะครับก็คือเอ่อทำก็ได้นะครับพอดีมีเวลาเหลือเหลือบานเลยนะครับก็เลยคิดว่าอืม เออเล่นกีตาร์ก็ได้นะครับ คือคือผมเล่นไปนะครับ คือผมไม่ได้สนนะครับว่าเป็นเพลงเก่าหรือใหม่นะครับ คือผมจะเน้นว่ามันเป็นเพลงที่เพราะหรือเปล่านะครับ ก็คือเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็มีความหมายดีนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ and subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แววนะครับ เก็บกีตาร์ก่อนนะครับ บ๊ายบาย